สวัสดีท่านผู้ฟัง และกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ วันนี้พุทธปัญญาแชนแนล ขออนุญาตนำเสนอในหัวข้อ การกวักเงินเข้ากระเป๋า อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องโชคลาภ ดวงชะตา เป็นเรื่องที่งมงาย เพราะมีหลายคนที่เลือกวิธีการเก็บเงิน โดยอิงความเชื่อแล้วสามารถเก็บเงินได้มากขึ้น และบางวิธี ก็ยังถือว่าเป็นการจัดระเบียบการเก็บเงินให้ตัวเองไปในตัวอีกด้วย รวบรวมแปดความเชื่อในเรื่องการเก็บเงิน โดยเฉพาะการเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ เนื่องจากกระเป๋าสตางค์ถือเป็นปราการด่านแรก ที่จะต้องเจอกับเงินของเราก่อน ถ้าเก็บให้ดี จะซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือซื้ออะไรก็ง่ายขึ้น ในยุคเศรษฐกิจเช่นนี้ หลายคนคงต้องกุมขมับกันอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนก็เรียกได้ว่ามืดแปดด้าน ชักหน้าไม่ถึงหลัง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ไม่ดี มีรายรับเท่าเดิม แต่มีรายจ่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากราคาข้าวของเครื่องใช้ที่มีราคาพุ่งสูงขึ้น ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค ของสด รวมถึงน้ำมัน แต่เงินเดือนยังคงเท่าเดิม แถมยังต้องหมุนเวียนค่าใช้จ่ายต่างๆให้เพียงพอสำหรับการดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนอีกด้วย ดังนั้น การมีเงินที่สามารถใช้ได้อย่างคล่องตัว และการมีเงินทองที่มากมาย จึงถือได้ว่าเป็นเป้าหมายของใครหลายคน ซึ่งเงินทองที่ได้มาในปัจจุบันของแต่ละคน ก็มาจากหลากหลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเสี่ยงดวง หรือลาภลอยต่างๆ ซึ่งที่พึ่งทางจิตใจตามความเชื่อก็สำคัญ และสร้างปาฏิหาริย์นับครั้งไม่ถ้วน ยกตัวอย่างเช่น ใช้วิธีการเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ รวมถึงคาถาเรียกทรัพย์ หรือคาถาเรียกเงินที่คนนิยมท่องบูชา เพื่อช่วยเสริมในการเงินให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น วันนี้ทางช่องพุทธปัญญาแชนแนล ได้รวบรวมวิธีการเก็บเงินมาฝากกันค่ะ วิธีการเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ หนึ่ง กระเป๋าสตางค์ใบเก่า ทำให้เงินทองรั่วไหล การใช้กระเป๋าสตางค์ใบเก่ามาสักระยะหนึ่ง ให้พิจารณาว่า มีร่องรอยการชำรุดมากน้อยแค่ไหน ตามความเชื่อแล้วเชื่อว่า กระเป๋าสตางค์ไม่ควรฉีกขาด หรือมีด้ายหลุดลุ่ยออกมา เพราะจะมีผลให้เงินทองหลุดลุ่ยรั่วไหลได้ง่าย การเก็บเงินไม่อยู่เหมือนเงินทะลุออกมา สมกับสภาพของกระเป๋าสตางค์ สอง หัวใจหลักอยู่ที่การจัดระเบียบการเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ จะเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์อย่างไรก็ได้ แต่ต้องเก็บให้เป็นระเบียบ แยกเหรียญ แยกแบงก์ และบัตรต่างๆให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ควรปล่อยให้แบงก์ยับหรือมีรอยพับ ด้วยเหตุนี้จึงมีความเชื่อว่า กระเป๋าสตางค์ใบยาว จะดีกว่ากระเป๋าสตางค์ใบสั้น เพราะสามารถวางแบงก์ลงไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องพับ และเรียกทรัพย์ได้ดีกว่า บางคนก็เชื่อว่า ควรเรียงแบงค์ให้หันไปทางเดียวกันจะดีที่สุด สาม หลีกเลี่ยงกระเป๋าสตางค์มือสอง ซึ่งคุณไม่มีทางรู้หรอกว่า พลังงานนั้นจะเป็นพลังงานที่ดีหรือพลังงานร้าย ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเก็บเงินของคุณในอนาคตได้ สี่ กระเป๋าเรียกทรัพย์ คือกระเป๋าที่ใช้เก็บเงินอย่างเดียว มีความเชื่อที่บอกว่า เงินไม่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่อ้วนตุง จึงทำให้ไม่ค่อยมีรายรับ และเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ซึ่งปัจจุบันนี้เชื่อว่า แต่ละคนคงมีบัตรต่างๆ เช่น บัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต บัตรสะสมแต้มตามร้านอาหาร นามบัตร หรือแม้กระทั่งใบเสร็จที่ยัดไว้ตามมุม นอกจากจะไม่ถูกต้องตามหลักความเชื่อแล้ว ยังบ่งบอกถึงวินัยที่ไม่ดีของผู้ใช้ และทำให้กระเป๋าสตางค์เสียรูปทรงด้วย วิธีแก้คือ ควรทิ้งใบเสร็จหรืออะไรที่ไม่จำเป็นออกไป แยกออกเป็นสองใบ กระเป๋าสตางค์และกระเป๋าเก็บบัตร หรืออย่างน้อยแยกเป็นสัดส่วนก็ยังดี นอกจากนี้ยังมีอีกหลายความเชื่อที่ว่า กระเป๋าสตางค์ที่ดีควรมีซิป เพราะจะยิ่งช่วยเสริมให้เก็บเงินอยู่ยิ่งขึ้น ห้า อย่าปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ว่างเปล่า การมีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋าสตางค์ถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ควรเก็บเงินไว้ในจำนวนที่พอเหมาะ นอกจากจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้ว ยังเผื่อในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้เงินสด การมีบัตรอย่างเดียว ไม่สามารถไปได้ในทุกที่ที่ต้องการ หก เลือกสีกระเป๋าสตางค์ให้ถูกโฉลกเหมือนเวลาเลือกสีเสื้อผ้า ในเรื่องของสีที่ถูกโฉลก อันที่จริงแล้วมีหลายสำนักที่ออกมาแนะนำ แต่เราจะขออ้างอิงจากหมอช้าง สีกระเป๋าสตางค์ที่เหมาะสมกับแต่ละวันเกิด โดยมีรายละเอียดดังนี้ วันจันทร์ ให้ใช้สีขาว สีครีม สีน้ำตาล หรือสีดำไปเลยค่ะ วันอังคาร ให้ใช้สีชมพู สีเหลือง และสีน้ำตาล ถ้าหากเกิดวันพุธกลางวัน ให้ใช้สีเขียวและสีม่วง และถ้าหากเกิดในวันพุธกลางคืน ให้ใช้สีขาวและสีม่วง วันพฤหัสบดี ให้ใช้สีส้ม วันศุกร์ ให้ใช้สีฟ้าและสีชมพู วันเสาร์ ให้ใช้สีดำ สีน้ำตาล และสีเทา วันอาทิตย์ ให้ใช้สีแดง และสีเขียว เจ็ด ปฏิบัติดีต่อกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ก็จะตอบแทนคุณ เมื่อถึงบ้านให้นำกระเป๋าสตางค์ออกมาวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ในที่ที่เหมาะกับการเก็บเงินของมีค่า หลีกเลี่ยงการวางบนพื้น บนโต๊ะอาหาร ในห้องน้ำ หรือที่ไหนก็ตาม ที่คิดว่าสะดวกควรรักษาให้เหมือนกับสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีค่า และที่นิยมอีกอย่าง หลายคนนิยมสวดคาถาเงินล้าน คาถาขายของดี คาถาขอให้ถูกหวย และต้องบอกด้วยว่า นี่เป็นอีกส่วนหนึ่งคาถาที่ใช้สวดเป็นประจำ เพื่อเรียกเงินเข้ากระเป๋า ให้มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ โดยว่าตามนี้ค่ะ คาถาเรียกเงินเข้ากระเป๋า ให้ตั้งนะโมสามจบ จากนั้นให้ท่องคาถานี้ทุกวัน วันละเก้าจบ โอม มหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิ จงมา ทะนะปาตัง มากะมายังอัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง สำหรับคาถากวักเงินเข้าบ้าน ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าว โอม มหาลาโภ โชคะวันตัง เอหิ จงมา ทะนะปาตัง มากะมายังอัคคโต ปาระติโย วันทิตวา นะมามิหัง แนะนำให้สวดทุกวัน เพื่อให้เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน จะได้มั่งคั่งร่ำรวย และสุดท้ายนี้ ทางช่องพุทธปัญญาแชนแนล ยังมีอีกเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยให้คุณเก็บเงินอยู่ นั่นก็คือ การมีวินัยในการเก็บเงิน ซึ่งหมายถึงการวางแผนการเก็บเงินอย่างเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักเป้าหมายที่สำคัญของตัวเองว่า ต้องการเก็บเงินเพื่ออะไร เช่นซื้อบ้าน ซื้อรถ ปลดหนี้ และมีความตั้งใจจริงในการเก็บเงิน จะช่วยให้คุณผู้ฟัง เข้าถึงเส้นชัยการเป็นเศรษฐีเงินล้านได้อย่างง่ายดายค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับพุทธปัญญาแชนแนลด้วยนะคะ